สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Pooh big game นะครับ เรามาเข้าเกมกันเลยวันนี้เป็นเกม Free Fire นะครับ ทุกคนมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้เรามาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับช่วยติดตามกันด้วยนะครับหมาป่าเดียวดายแค่ตาเดียวแล้ววันนี้ หมาป่าเดียวดายแค่ตาเดียวนะครับ เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยว่างนะ เดี๋ยวต้องตัดต่อ เพราะว่าวันนี้ซ้อมอยู่นะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่สนุกเพราะว่าผมได้ 5-0เขา 5เรา 0ไม่ใช่เขา 0เรา 5นี่นะครับ ผมใช้สเต็ปซาติโน่นะครับ คอยดูนะ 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 เงียบเงียบ ทุกคนทุกคนมาดูนะ ดูนะ ดูนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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 จังหวะนี้มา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 ชนะแล้ว ชนะแล้ว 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 ชนะแล้วนะทุกคน จังหวะเนี้ยชนะแล้วชนะแล้ว มากันเถอะชนะแล้ว ว้าวโคตรดีโอ้ my god โคตรโคตรโคตรเย่ โอ้ยย่าวันนี้ก็น่าจะเป็นวันตัดต่อที่ดีวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าบันทึกเสียงเองขี้เกียจโหลดแอปอื่นนะครับ ก็เลยใช้ CapCut นะครับ CapCut ดีอยู่นะ CapCut อะ CapCut อะ ทุกคน CapCut ดีมาก ดูดู เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนมาแล้วอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ขาดตอนนะเสียงมันขาดนิดหนึ่งนะเสียงอะ เสียงขาดนิดหนึ่งนะ เสียงขาดนิดหนึ่งนะ เสียงขาดนิดหนึ่งนะทุกคน มาดูกันต่อนี้ได้2คะแนนแล้วนะ2แต้มมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง2แต้มแล้วนะ2แต้มแล้วนะ2แต้มแล้วนะ มาดูครับจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นยังไงนะคะ มาดูกันมาดูกัน มาดูกัน ตัดต่อไม่ดีนะเพราะว่าเสียงไม่เข้า CapCut อะมันไม่ค่อย ถ้าอย่างอื่นมันดีแต่ว่า CapCut ไม่ค่อยดีนะ อันนี้นะครับ มันไม่เหมาะพากย์เสียงนะ แล้วก็มาเล่น Free Fire กันต่อเลยนะ Free Fire นี่คือดีมากนะอันนี้จริงๆจริงๆสัญญาว่าผมเล่น Free Fire ไปแล้วแต่ว่าผมเพิ่งลบโหลดใหม่ไงก็เลยอาจจะเจอบอทนิดหนึ่งนะครับ พูดไวไปหน่อยใช่ไหมโอเค ทุกคนเราเจอบอทใช่ไหมอันนี้ถ้ารู้ คอมเมนต์ด้วยโอเคนะโอเคนะ โอเคใช่ไหมทุกคนนะคอมเมนต์ไลค์ ไลค์ ไลค์ คอมเมนต์ไลค์แล้วก็แชร์นะครับทุกคนนะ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 แชร์ด้วยแชร์ด้วย แชร์ด้วยทุกคน โอ้ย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  ทุกคน เฮ้ยเฮ้ยโอเค เข้าแล้วเข้าแล้ว เสียงเข้าแล้ว เสียงมันจะขาดเลยนะ เพราะว่าผมเสียงเบานะ เสียงขาดนะ ตอนนี้เสียงขาด เสียงขาดแล้ว โอเค เสียงกลับมาแล้ว ขาดอีกแล้ว อาเซมาโก ทุกคนเราเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะ เพราะว่าขี้เกียจนับแล้ว ทุกคนได้4แต้มแล้ว ทุกคนเดี๋ยวคอยดูผมจะชนะภายในช็อตเนี้ยช็อตเนี้ยผมจะชนะช็อตนี้จะชนะแล้ว เดี๋ยวดูช็อตเนี้ยแหละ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 นี่ไงชนะจริงด้วย ชนะแล้ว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  I'm fine away, I wanna away, I wanna away.
Watch me go viral.
ทุกคน
Watch me go viral.
เดี๋ยวก็น่าจะใกล้จบแล้วมั้งโอ้ฝากกดไลค์ subscribe and share นะครับทุกคน